สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สามมกราคมนะครับที่บอกว่า จะสรุปว่างั้นพิบัติภัยใหญ่ๆเนี่ยจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยจะมีหรือไม่นะครับถ้าดูตามนี้นะครับทั้งปฏิกิริยาต่างๆดวงอาทิตย์นะครับก็จะสงบเงียบไม่รุนแรงนะฮะเท่าที่ควรนะครับแต่ สิ่งต่างนี้บอกว่าในการกลับขั้วนะครับของดวงอาทิตย์นั้นยังกลับขั้วเสร็จไม่สมบูรณ์ดีนักนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วเห็นว่าจุดดับต่างๆเนี่ยอยู่แนวใต้เส้นศูนย์สูตรข้างบนมีนิดมีนิดเดียวนะครับงั้นความรุนแรงที่เกิดจากดวงอาทิตย์ตอนนี้เรียกว่า ปกติดีกว่าครับเป็นปกติที่ไม่ปกตินะฮะตามการคาดการณ์ นี่เรามาเรียนดูโลกแล้วครับ โลกใช่ไหมครับแกนโลกเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศา งั้นเวลาโลกหมุนรอบตัวเอง นะครับหมุนเนี่ยนะครับ แนวขั้วโลกเนี่ยหันเข้าหาดวงอาทิตย์ถูกไหมครับและฤดูกาลบางช่วงตั้งฉากบางช่วงหัน หันเข้าหาพลังงานส่วนมากแล้วเนี่ยจะลงเข้าโลกยังส่วนมากคือขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ และหนักที่ขั้วโลกเหนือเนื่องจากว่าขั้วโลกเหนือเนี่ยหันเข้าหาดวงอาทิตย์ นั้นถามว่าความรุนแรงไปต่างๆเนี่ยสังเกตตอนนี้นะครับจะเกิดที่ที่โลกภาคเหนือเป็นหลักเลยนะครับจะเป็นยุโรปก็ดีนะครับ ยุโรปนะครับแอตแลนติกนะครับที่อเมริกานะครับหรือที่ยุโรปเนี่ยนะครับปัญหามีเยอะมหาศาลเลย เพราะว่าอะไรครับอยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือ อังกฤษก็เจอพายุ นะครับตอนนี้ปรากฏว่าใกล้ขั้วโลกเหนือมากเนี่ยปรากฏว่าเกิดสภาวะ เกิดสภาวะที่ว่า ฝนตกน้ำท่วมใหญ่นะครับในขณะที่ด้านล่างเนี่ยเกิดมีความหนาวเย็น ความเย็นจากขั้วโลกมันถูกกดลงด้านล่างมานะครับทำให้ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะฮะหรือว่า จากสามสิบองศาเหนือ ขึ้นมานะครับถึงหกสิบองศาเหนือมีความเย็นมากกว่าตัวขั้วโลกเองนะครับมีปรากฏการณ์ปลาตายนกปกติแล้วนะครับฤดูหนาวเนี่ยนะฮะเขาจะบินนะฮะจากเส้นศูนย์สูตรขึ้นขั้วโทษนะบินจาก ขั้วโลกเหนือนะครับลงเส้นศูนย์สูตรเพื่อหนีความหนาวแต่ตอนนี้รายงานบอกว่านกกลับบินเข้าหาขั้วโลกเหนือ แสดงว่าขั้วโลกเหนือหนึ่งอบอุ่นกว่า หรือสอง มี สนามแม่เหล็กบางอย่างซึ่งบ่งบอกว่าขั้วโลกเหนือนั้นจะอบอุ่นที่สุด กระบวนการกลับนะครับสนามแม่เหล็กโลกนะครับจากใต้ไปเหนือ โลกเรานะครับปล่อยสนามแม่เหล็กออกจากขั้วโลกใต้ วกมาเข้าขั้วโลกเหนือเป็นแบบนี้ ตอนนี้นะครับ ในวิทยาศาสตร์นะครับหลายๆอย่างทุกๆ แปดแสน ปีประมาณ แปดแสน ปีเนี่ยจะมีการสลับขั้วเสมอ ทุกครั้งที่มีการสลับขั้วเนี่ยสนามแม่เหล็กโลกจะอ่อนลงเบาบางลง หรือช่วงที่ฟลิปกลับเนี่ยอาจจะ ไม่มีสนามเหล็กเลยก็ได้ ทำให้ภัยจากนอกโลกเนี่ยเข้าหาโลกได้มากขึ้นตอนนี้นักวิทยาศาสตร์พบว่านะครับตัวแมกมานะครับที่เป็นตัวผลิตสนามเหล็กโลกเนี่ยเคลื่อนตัวนะครับเลยเส้นศูนย์สูตรขึ้นมาขั้วโลกเหนือนะมากเกินครึ่งแล้ว งั้นตอนนี้กระบวนการในการสลับขั้วสนามเหล็กเนี่ยมีผลแน่นอน ในทางกลับกันครับทางกายภาพเนี่ย อาจจะผลทำให้ขั้วโลกกลับเปลี่ยนทิศทางใหม่ก็ได้นะครับกายภาพอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าอดีตบ่งบอกว่าทวีปแอตแลนติสก็ดี ครับหรือมหาพีระมิดที่ญี่ปุ่นก็ดี ประทานโทษครับ จมอยู่ใต้น้ำเกิดน้ำท่วมฉับพลัน ที่ที่เคยสูงก็จม ที่เคยจมก็สูงขึ้นมีการกลับไปทุกทุกอย่างครับมีสองด้านเสมอนะครับกระทบต่อโลกด้านนี้ด้านตรงข้ามมีผลด้วยเช่นเดียวกัน เข้าขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ก็มีผลหรือเข้าตรงกลางซ้ายขวาเหนือใต้มีผลเหมือนกัน งั้นตอนนี้ถ้าถามว่า ภัยใหญ่ๆที่พลิกฟ้าข้ามโลกนี้เรื่องการกลับขั้วสลับสนามเหล็กโลกเนี่ย มีโอกาสเกิดครับ แต่ถามว่าเมื่อไหร่เนี่ยคงตอบยากเพราะตอนนี้ข้อมูลต่างๆถูกปกปิดเยอะพอสมควร เยอะมากขึ้นกว่าเดิม ข่าวที่นาซาออกมาข่าวอีซ่าออกมานั้นคนละอย่างกับความเป็นจริงที่ตรวจที่ตรวจพบได้เลย นะครับและมีบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเราอธิบายไม่ได้เพราะข้อมูลไม่เพียงพอนะครับเช่น ปรากฏการณ์ คล้ายๆดาวดวงหนึ่งนะครับมาโผล่ใกล้ๆดวงอาทิตย์ขนาดของดาวดวงนี้มีขนาดประมาณครึ่งของดวงอาทิตย์ ซึ่งหลายท่านว่าเป็นดาวนิบิรุสนะครับซึ่งถ้าถามผมส่วนตัวก็มีความเชื่อเช่นนั้นเพราะจากปรากฏการณ์นะครับภาพถ่ายต่างๆหลักฐานต่างๆคลื่นไฟฟ้าต่างๆมีผลเยอะครับ งั้นตอนนี้ ถามว่าตัวช่วยโลกก็มีเหมือนกันแต่ถามว่าภัยใหญ่ๆเนี่ยโอกาสเกิดมีไหมโอกาสเกิดมีครับแต่ประเทศเราคงจะไม่เกิดไม่เกิดขนาดนั้นนะครับเนื่องด้วยสำคัญมากคือหนึ่งคืออะไรนะครับ ปรากฏว่านะครับสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยในประเทศไทยในพม่าในลาวเนี่ยมีปริมาณสูง กว่าที่อื่น จากการตรวจทางวิทยาศาสตร์พบว่าการนั่งสมาธิหรือการสวดมนต์นะครับเป็นการรวบรวมพลังงานที่แตกแยกเนี่ยให้มาความถี่ใกล้เคียงกัน นึกถึงภาพจานดาวเทียมไหมครับเป็นอ่าง สัญญาณต่างๆตกมาก็จะกระจายไม่เข้มแต่สัญญาณถูกสะท้อนมารวมศูนย์ตรงปลายปั๊บเนี่ยสัญญาณเข้มปั๊บเรารับภาพได้ การนั่งสมาธินะครับเหมือนการปรับความถี่ เข้าหา จิตใจหวั่นไหววอกแวกไปมามาปั๊บพลังงานไม่เกิดขึ้นพอมารวมจิตใจสงบนิ่งปั๊บพลังงานเกิดมี เหมือนกับเราชาร์จแบตเตอรี่ในตัวเอง คนที่นั่งสมาธิเยอะๆนะครับสามารถวัดค่าไฟฟ้าได้ หรือวัดค่าแม่เหล็กได้ด้วยหรือแสงออร่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ เป็นเกราะทางวิทยาศาสตร์เกราะหนึ่งนะครับที่ส่งพลังงานออกมาจากร่างกายเรานะครับคนเราสามารถสร้างเกราะสนามแม่เหล็กมาปกป้องตัวเองได้ การสวดมนต์การทำสมาธิหรืออีกหลายๆอย่างนะครับในแง่การใช้ฮาร์ปก็ดีนะครับมาสร้างความชื้นชั้นบรรยากาศหรือสร้างความแห้งแล้งชั้นบรรยากาศเพื่อป้องกันโรค <coughs> โรคครับไม่ให้กระเทือนมากกว่านี้ ครับ การเตรียมพร้อมตอนนี้จากเดฟคอนสองกับสามเนี่ยผมลดลงเหลือเดฟคอนห้านะครับคือเป็นการเตรียมพร้อมภาคปกติตอนนี้ปกติ ครับปกติแต่ว่า ท่านมีอุปกรณ์ การยังชีพการอยู่รอดติดตัวติดบ้านติดรถแล้วนั่นถือว่าปลอดภัยครับ เราจะต้องรู้ว่า ถ้าเกิดเกิดเหตุมาแล้วเนี่ยเราจะอยู่ในข้ามภาวะวิกฤตได้อย่างไร ปีนี้นะครับ สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับเป็นปีที่นาซา สั่งระวังตัวฟีมาระวังตัวคือ สองศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งห้า สามปี ขอให้บัตรภัยรุนแรง นะครับส่วนปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด นั้นก็เป็นปีขออนุญาตไม่เอ่ยผู้ให้ข่าวข้อมูลมานะครับเป็นปีที่ New World Order นะครับจะต้องจัดระเบียบโลกให้เสร็จภายในปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด งั้นปีนี้ ผู้คนจะมีปัญหาล้มตายกันเนื่องจาก ภัยทางความคิดภัยทางการเมืองภัยสงครามมากกว่าภัยธรรมชาติแต่ขณะนี้ภัยธรรมชาติก็เกิดด้วย จิตคนเราก็ปั่นป่วนด้วยดวงอาทิตย์นะครับยังสลับขั้วเหนือใต้ได้ไม่เรียบร้อยนะครับ สลับขั้วจริงๆไม่เรียบร้อยสมบูรณ์นะโลกเราอยู่ระหว่างสลับขั้วด้วยสนามแม่เหล็กดวงอาทิตย์ปั่นป่วน โลกก็ปั่นป่วนทำให้จิตใจคนก็ปั่นป่วนไปด้วยครับ นะ โรคหัวใจ เปอร์เซ็นต์ตายสูงมากเลยสังเกตได้ช่วงนี้นะครับสมอง ความเครียด ปีนี้ระวังเรื่องอาหารนะครับอาหารน้ำยาอย่างที่บอกครับ ปัจจัยอาหารน้ำยาเพราะภัยจากมนุษย์ด้วยกันเองเนี่ย น่าจะ ก่อเกิดการทำลายล้างให้คนตายมากกว่าภัยธรรมชาติ แต่ถ้าภัยธรรมชาติเกิดที่เกิดแวบเดียวนะครับ แวบเดียวจริงๆงั้นณจุดนี้นะครับณจุดนี้ ช่วงเวลาประมาณสามเดือนนะฮะ มกรากุมภามีนาเนี่ย ก็คงระวังเรื่องภัยหนาวเป็นหลัก สำหรับประเทศเรานะครับ ความหนาวความแห้งแล้งนะครับไฟฟ้าช็อตหมอกฟืนไฟเนี่ยเป็นหลักเลย ส่วนทางด้านอื่นณจุดนี้ยังไม่ตรวจพบนะครับยกเว้นใกล้ๆว่ามีปฏิกิริยาใหญ่ๆหรือเปล่าจะเกิดแผ่นดินไหวหรือไม่อย่าลืมว่านะครับช่วงธันวานะครับถึงมีนาเมษาเนี่ยเป็นช่วงฤดูกาลแผ่นดินไหว ประจำปีของโลกเรานะครับยังไงก็ต้องระวังไว้เหมือนเดิมครับขอบคุณมากครับ